เป็ดอาบน้ำในคลอง มีคนร้องประสานเสียงด้วย ใบไม้เริ่มเป็นสีทอง ผมคนนี้ก็เป็นสีทอง คนดำ ล้มนะ ล้มแล้วเปื้อนนะ เอาไปพิงไว้สิคะคุณ
ทำไมไม่ได้ไม่ ยี่ แมว อืม ตรงไหนดี อ่ะตรงนี้ตรงนี้ดี <laughs> มา แล้วน้าเป็ดมันหาย
ทำไมน้องนาทัชชาถึงดัดฟัน
อืม
ใส่เหล็กดัดฟันตอนอยู่บ้านแล้วก็ตอนนอน เพราะว่าเธอมีเขี้ยวด้านบนสองอัน หมอกำลังจะเอาเขี้ยวลงมาข้างล่าง ไม่เกี่ยวกับฟันห่างนะคะ ฟันห่างหมอไม่ดัด ฟันห่างน้องติดกันแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวข้างล่าง
เพราะว่าหมอบอกว่าเดี๋ยวฟันข้างๆมันจะดันให้ฟันติดกันเอง แล้วมันก็ติดกันแล้ว อันนี้ที่ดัด ไม่ใช่ดัดเพราะฟันห่าง ดัดเพราะเป็นเขี้ยวข้างบนสองข้างจะเอาเขี้ยวลงมานะคะ
แม่มีขนมปังไหม
ฟันห่างหมอบอกว่าไม่ทำอะไรให้ทั้งนั้น แล้วมันก็ติดกันแล้วนะ มายิงฟันให้ดูหน่อยคุณจะเพิ่งไปไหน คุณ จะเพิ่งไปเป็น คุณหันหน้ามา มายิงฟันให้หน่อยสิ ยิงฟันหน่อยนะ เขี้ยวไหน ยิง เฮ้ย ยิงนะ ยิงเนี่ย เร็ว ยิง เดี๋ยวแบตเตอรี่หมด ยิง ยิง เห็นไหม เห็นเขี้ยวหนูไหม
เดี๋ยวเป็ดมัน
กำลังลงมาแล้ว เขี้ยว ฟันห่างติดกันแล้วนะคะ ติดมานานแล้ว ก่อนจะดัด เพราะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องดัด เรื่องฟันห่าง หมอไม่ทำให้ หมอบอกว่าเด็กวัยนี้เนี่ยมันก็เป็นเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะติดกันเอง นอกจากว่าเลยวัยที่มันจะไม่ติด อันนั้นค่อยไปดัดได้
แต่น้ำมันจะ กี่โยนเตรียมลง นี่เอาละคุณ
ขึ้นขึ้น ขี้เป็ดทั้งนั้นเลยเห็นไหมล่ะ จะลงไปไหมล่ะ
เนี่ยจะชื่อเนี่ย
รักรองเท้ายิ่งชีพ ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีเหลือง กำลังร่วงลงมา
Nee, ik als ze zeggen Kilimanjaro, dan